มากันที่อีกหนึ่งประเด็นที่เกี่ยวเนื่องกับพรรคเพื่อไทยนะครับก็คือกรณีที่ทางคณะกรรมการการเลือกตั้งหรือกกต.พิจาณารับคำร้องยุบพรรคเพื่อไทยและอีก6พรรคร่วมรัฐบาลนะครับจากเหตุที่ยินยอมให้บุคคลอื่นซึ่งไม่ใช่สมาชิกของพรรคเข้ามาควบคุมมาครอบงำนะครับซึ่งเรื่องนี้ทางกกต.เห็นว่าคำร้องเนี่ยมันมีมูลนะครับและให้มีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาสอบสวนนะครับดำเนินการให้แล้วเสร็จภายใน30วันนะครับวันนี้นะผู้สื่อข่าวไปเจอกับท่านนายกนะคุณแพทองธารชินวัตรก็เลยสอบถามนะครับซึ่งท่านนายกก็ได้ตอบเพียงสั้นๆนะครับบอกว่าไม่กังวลใจเรื่องนี้นะครับขณะที่ทางคุณภูมิธรรมเวชยชัยรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมก็บอกว่าหากอะไรผิดก็ว่ากันไปตามผิดทางพรรคเพื่อไทยรวมถึงพรรคร่วมรัฐบาลก็ไม่ได้กังวลใจนะแต่ว่าส่วนตัวของคุณภูมิธรรมบอกว่าไม่สบายใจนะที่เวลามีใครหยิบเรื่องใดขึ้นมานะก็จะกลายเป็นประเด็นไปหมดซึ่งนายกรัฐมนตรีเข้ามาบริหารประเทศได้เพียง1เดือนก็มีเรื่องฟ้องหลายเรื่องไม่อยากให้เรื่องนี้มาทำให้ความเชื่อมั่นของรัฐบาลนั้นเสียหายเพราะว่าเศรษฐกิจกำลังพลิกฟื้นจึงอยากให้คำนึงถึงเรื่องเหล่านี้ด้วย
ท่านนายกเนี่ยเข้ามาอยู่แค่เดือนเดียว2 เดือน ยังไม่ทันทำอะไรเลย ก็มีเรื่องนั้นเรื่องนี้แล้วก็มาฟ้องนายกเรื่องนั้นเรื่องนี้บ้างเนี่ยผมไม่อยากให้กระบวนการที่มาทำเรื่องเหล่านี้มันทำให้เสถียรภาพหรือความเชื่อมั่นของรัฐบาลเนี่ยเสียหาย เพราะมันมีผลต่อการที่เศรษฐกิจกำลังจะรื้อฟื้นนะครับพอพูดอันนี้หมดเขาก็ชะงักรออีก แล้วก็ถามว่าเรื่องนี้มันจะเป็นไง ถ้าเป็นอย่างนี้ผมว่าเศรษฐกิจประเทศพังแน่อยากให้คำนึงถึงเหล่านี้ด้วยนะครับ ถ้าทำอะไรผิดก็ว่าตามผิด
อีกหนึ่งท่านที่ออกมาให้ความเห็นเรื่องนี้นะครับคือคุณชูศักดิ์ ศิรินิลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีในฐานะรองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยก็ได้บอกนะครับว่า เรื่องนี้เป็นเรื่องเก่าที่เคยชี้แจงไปแล้วส่วนทางพรรคเพื่อไทยจะฟ้องกลับหรือไม่ก็ต้อง ดูว่าท้ายที่สุดแล้วองค์กรอิสระจะว่าอย่างไรซึ่งกฎหมายปัจจุบันก็สามารถที่จะทำได้ครับ
ในส่วนของเพื่อไทยที่เป็นผู้ถูกร้องฮะตามกฎหมายแล้วมีอำนาจในการฟ้องกลับไหมฮะถ้าคดีถูกยกไปอะไรเงี้ยครับ
มีอยู่แล้ว กฎหมายปัจจุบันมันก็มีอยู่แล้ว
แล้วเรา
ก็แน่นอนนะฮะแน่นอน <laughs> ก็ดูกันเพราะว่ามันมากมายก่ายกองแล้วมันกลายเป็นประเด็นที่น่าเบื่อหน่าย ของสังคมเหมือนกับที่ผมเคยพูดอ่ะมันเดินหน้ากันไปไม่ได้สักทีมาหยุดอยู่กับเรื่องอะไรไม่เป็นเรื่องเหล่านี้ เราจะใช้เวลาบริหารประเทศกันบ้างก็ มาจมปลักกันอยู่แบบเนี้ย
แสดงว่ามีโอกาสที่เราอาจจะฟ้องกลับ
อันนั้นดูว่าเกณฑ์ท้ายสุดองค์กรอิสระก็ว่ายังไง